คลิปนี้จะเป็นการดำเนินการของฟังก์ชัน เราจะมาดูกันว่าฟังก์ชันสามารถเอามาทำอะไรกันได้บ้าง ถ้าเกิดคุณมีฟังก์ชัน f และ g ฟังก์ชัน f และ g สามารถหาผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และผลหารของฟังก์ชัน f และ g ได้ ซึ่งจะเขียนแทนด้วย f บวก g f ลบ g f คูณ g และ f หารด้วย g ตามลำดับ ซึ่งจะกำหนดค่าดังนี้ f บวก g ที่ x จะหาได้จาก fx บวก gx f ลบ g ที่ x จะหาได้จาก fx ลบ gx f คูณ g ที่ x หาได้จาก fx คูณ gx f หารด้วย g ที่ x หาได้จาก fx หารด้วย gx เมื่อ gx ไม่เป็น0ซึ่งโดเมนของ 3 ตัวนี้จะหาได้จากโดเมน f intersect กับโดเมน g โดเมนของ f หารด้วย g จะหาได้จากโดเมน f intersect กับโดเมน g และตัด x ตัวที่ทำให้ gx เป็น0ออกไป f บวก g f ลบ g f คูณ g โดเมนหาได้จากโดเมน f intersect กับโดเมน g เลย ส่วนโดเมนของ f หารด้วย g หาได้จากโดเมน f intersect กับโดเมน g และตัดตัวที่มันทำให้ gx เป็น0ออก ทีนี้มาดูตัวอย่างการดำเนินการกัน ตัวอย่างแรกกำหนดฟังก์ชัน f คือ x ยกกำลัง3บวก1และกำหนดฟังก์ชัน g คือ root x จงหา f บวก g f ลบ g f คูณ g และ f หารด้วย g ข้อนี้ขออนุญาตตัดการหาโดเมนออกไปก่อน ตัวแรกหา f บวก g จากนิยาม f บวก g ที่ x ก็เกิดจาก f x บวก gx นั่นเอง fx คือนี่โจทย์กำหนดมา fx คือ x ยกกำลัง3บวก1บวกกับ gx โจทย์กำหนดมาก็คือ root x ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3บวก1บวก root x จัดรูปไม่สวยงามก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3บวก root x บวก1นั่นเอง ดังนั้น f บวก g ที่ x ก็คือ x ยกกำลัง3บวก root x บวก1 ตัวที่ 2 หา f ลบ g จากนิยามเมื่อกี้เนาะ f ลบ g หาได้จาก f ลบ g ที่ x จะเท่ากับ f x ลบ g x ก็จะได้เป็น f(x) ก็คือ x ยกกำลัง3บวก1ลบ root x ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3ลบ root x บวก1นั่นเอง ตัวที่ 3 หา f คูณ g f คูณ g จากนิยามก็หาได้จาก f คูณ g ที่ x เท่ากับ f x คูณกับ g x นั่นเอง f(x) ก็คือ x ยกกำลัง3บวก1คูณกับ root x ทำการแจกแจง root x เข้าไปก็เป็น x ยกกำลัง3 root x บวก root x นั่นเอง ตัวสุดท้ายหา f หารด้วย g จากนิยาม f หารด้วย g ที่ x จะเท่ากับ f(x) ส่วนด้วย gx ซึ่ง f(x) เราก็คือ x ยกกำลัง3บวก1หารด้วย root x ทำให้รูปมันสวยงามคือให้ตัวส่วนไม่ติด root เอา root x คูณเข้าทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3บวก1คูณกับ root x ส่วนด้วย x นั่นเอง ข้อที่ 2 โจทย์ให้เราหา f บวก g ที่ 1 f ลบ g ที่ 1 f คูณ g ที่ 2 และ f หารด้วย g ที่ 2 มาไล่กันเลย ตัวแรก f บวก g ที่ 1 ก็จะหาได้จากนิยาม ก็บอกว่า f บวก g ที่ x หาได้จาก fx บวก gx ดังนั้น f บวก g ที่ 1 ก็หาได้จาก f 1บวก g 1นั่นเอง f 1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาไปแทนในฟังก์ชัน f 1กำลัง3บวก1เป็น 2 บวกกับ g 1เอา1ไปแทนลงในฟังก์ชัน g ก็เป็น root 1 root 1ถอนมาได้ 1 ดังนั้น2บวก1เป็น 3 f บวก g ที่ 1 มีค่าเป็น 3 นั่นเอง ตัวที่ 2 f ลบ g ที่ 1 ก็หาได้จาก f 1ลบด้วย g 1 f 1ก็เอา1ไปแทนลงในฟังก์ชัน f 1กำลัง3บวก1เป็น 2 ลบด้วย g 1เอา1ลงไปแทนในฟังก์ชัน g root 1ก็เป็น 1 ได้เป็น2ลบ1ซึ่งเท่ากับ 1 ดังนั้น f ลบ g ที่ 1 เท่ากับ 1 ตัวที่ 3 f คูณ g ที่ 2 f คูณ g ที่ 2 หาได้จาก f 2คูณกับ g 2นั่นเอง f 2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา 2 ไปแทนลงในฟังก์ชัน f 2กำลัง3เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 คูณกับ g 2เอา 2 ลงไปแทนใน root ก็เป็น root 2ก็จะได้เป็น9 root 2นั่นเอง ดังนั้น f คูณ g ที่ 2 มีค่าเท่ากับ9 root 2ถัดมา f หารด้วย g ที่ 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็หาได้จาก f 2ส่วนด้วย g 2 f 2เอา 2 ลงไปแทนในฟังก์ชัน f 2กำลัง3บวก1เป็น 9 เป็น 9 ส่วนด้วย g 2เอา 2 ลงไปแทนในฟังก์ชัน g ก็เป็น root 2ทำให้ตัวส่วนไม่ติด root เอา root 2คูณเข้าทั้งเศษและส่วน ข้างบนก็จะเป็น9 root 2ส่วนด้วย 2 ดังนั้น f หารด้วย g ที่ 2 มีค่าเท่ากับ9 root 2ส่วน 2 นั่นเอง ตัวอย่างถัดมา กำหนดให้ฟังก์ชัน f คือเซตของคู่อันดับ 1 6 2 16 32 5 18 และฟังก์ชัน g คือเซตของคู่อันดับ 1 6 2 11 3 0 และก็ 4 1 จงหา f บวก g f คูณ g และ f หารด้วย g พร้อมทั้งโดเมนของแต่ละฟังก์ชัน ตัวแรกหา f บวก g ก่อนอื่นหาโดเมนของ f บวก g ก่อน โดเมนของ f บวก g จะเท่ากับโดเมน f บวก g หาได้จากโดเมน f intersect กับโดเมน g โดเมน f มี 1 2 3 5 โดเมน g มี 1 2 3 4 ตัวที่ซ้ำกันคือ 1 2 3 ดังนั้นในฟังก์ชัน f บวก g จะมีโดเมน 3 ตัวคือ 1 2 3 ดังนั้นเราทำการหา f บวก g ที่ 1 f บวก g ที่ 2 แล้วก็ f บวก g ที่ 3 ออกมา เพื่อจะดูว่า 1 จะไปจับคู่กับใคร 2 จะไปจับคู่กับใคร และ 3 จะไปจับคู่กับใคร ตัวแรก f บวก g ที่ 1 ก็จะหาได้จาก f 1บวก g 1ทีนี้ก็ย้อนกลับไปดู f 1มีค่าเป็นอะไร f 1 1จับคู่กับ 6 ดังนั้น f 1มีค่าเป็น 6 บวกกับ g 1 g 1 1จับคู่กับ 6 เหมือนกัน ดังนั้น g 1ก็มีค่าเป็น 6 6บวก6เป็น 12 f บวก g ที่ 1 มีค่าเท่ากับ 12 f บวก g ที่ 2 ก็หาได้จาก f 2บวก g 2 f 2มีค่าเป็น นี่คือ 16 บวกกับ g 2 g 2มีค่าเป็น 11 16บวก11ได้เป็น 27 ดังนั้น f บวก g ที่ 2 ได้ค่าเป็น 27 f บวก g ที่ 3 ก็จะหาได้จาก f 3บวกด้วย g 3 f 3มีค่าเป็น 12 บวกกับ g 3 g 3มีค่าเป็น 0 ดังนั้น f บวก g ที่ 3 ก็มีค่าเป็น 12 ได้คู่ครบหมดแล้วดังนั้น f บวก g จะเป็นเซตของคู่อันดับตัวแรก 1 ไปจับคู่กับ 12 เป็น 1 12 ตัวที่ 2 2 ไปจับคู่กับ 27 ก็เป็น 2 27 และ 3 ไปจับคู่กับ 12 เป็นคู่อันดับ 3 12 ตัวที่ 2 หา f คูณ g อันดับแรกหาโดเมนของ f คูณ g โดเมนของ f คูณ g ก็หาได้จากโดเมน f intersect กับโดเมน g ซึ่งเหมือนกับโดเมนของ f บวก g จะเป็น 1 2 3 นั่นเอง ดังนั้นเราจะหา 3 ตัวคือ fg ที่ 1 fg ที่ 2 แล้วก็ fg ที่ 3 fg ที่ 1 ก็จะหาได้จาก f1 คูณกับ g1 ก็กลับไปดู f1 มีค่าเป็น 6 คูณกับ g1 g1 ก็มีค่าเป็น 6 6 คูณ 6 เป็น 36 ดังนั้น fg ที่ 1 มีค่าเท่ากับ 36 ถัดมา fg ที่ 2 ก็หาได้จาก f2 คูณกับ g2 f2 มีค่าเป็น 16 คูณกับ g2 g2 มีค่าเป็น 11 16 คูณ 11 ได้เป็น 176 ดังนั้น f คูณ g ที่ 2 มีค่าเท่ากับ 176 fg ที่ 3 ก็หาจาก f 3คูณกับ g 3 f 3มีค่าเท่ากับ 12 คูณกับ g 3 g 3มีค่าเป็น 0 12 คูณ 0 ได้ 0 ดังนั้น f คูณ g ที่ 3 มีค่าเท่ากับ 0 ดังนั้นฟังก์ชัน f คูณ g จะเป็นเซตของคู่อันดับ ตัวแรก 1 จับคู่ 36 ก็เป็น 1 36 ตัวถัดมา 2 2 จับคู่กับ 176 ก็เป็น 2 176 และตัวสุดท้ายคือ 3 จับคู่กับ 0 เป็นคู่อันดับ 3 0 นั่นเอง และตัวสุดท้ายคือ f หารด้วย g อันดับแรกหาโดเมนของ f หารด้วย g ก่อน โดเมนของ f หารด้วย g หาได้จากโดเมน f intersect กับโดเมน g จะได้เป็น 1 2 3 และตัดตัวที่ทำให้ gx เป็น 0 ออก ก็มาดูที่ g จะเห็นว่า 3 ทำให้ gx เป็น 0 ดังนั้นตัด 3 ออก โดเมนของ f หารด้วย g จะเหลือแค่ 2 ตัวคือ 1 กับ 2 นั่นเอง ดังนั้นทำการหา f หารด้วย g ที่ 1 กับ f หารด้วย g ที่ 2 f หารด้วย g ที่ 1 ก็จะหาได้จาก f 1 หารด้วย g 1 f 1มีค่าเป็น 6 หารด้วย g 1 g 1ก็มีค่าเป็น 6 6 ส่วน 6 ได้เป็น 1 ดังนั้น f หาร g ที่ 1 มีค่าเป็น 1 f หาร g ที่ 2 ก็จะหาได้จาก f 2 ส่วนด้วย g 2 f 2เรามีค่าเป็น 16 หารด้วย g 2เรามีค่าเป็น 11 ดังนั้น f 2จึงมีค่าเป็น 16 ส่วนด้วย 11 ดังนั้นฟังก์ชัน f หารด้วย g เป็นเซตของคู่อันดับ ตัวแรก 1 จับคู่กับ 1 เป็นคู่อันดับ 1 1 ตัวถัดมา 2 จับคู่อันดับกับ 16 ส่วน 11 ก็เป็นคู่อันดับ 2 กับ 16 ส่วน 11 นั่นเอง นี่คือการดำเนินการของฟังก์ชันทั้ง 4 ตัว บวก ลบ คูณ และก็หาร